วันนี้เรามีอะไรให้น้องๆดูครับชลประทานของเรา
ครับ อันนี้เรามีแบบจำลองเนาะแบบจำลองแบบจำลองพื้นที่เกษตร สองอัน อ่าด้านด้านด้านซ้ายของลูกนี่ก็คือพื้นที่เกษตรที่มันไม่มีเขื่อนไม่มีระบบชลประทาน
ใช่มาน้องเถิบเข้ามาใกล้ๆครับ
นะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือ เราจำลองว่าเป็นพื้นที่เกษตรที่มีเขื่อนมีระบบชลประทาน
มา เร็วน้องหาว
นะฮะ เราจะมาดูว่า เป็นแบบจำลองที่ให้เห็นว่าเขื่อนเนี่ยหรือระบบชลประทานเนี่ยมีประโยชน์ยังไง
นาวดูดิเขื่อนพี่กล้วยมีประโยชน์อะไรมั่ง
อ่านะครับ เนี่ย ถ้าฝนตกลงมาเห็นลูกเห็นไหม ฝนที่ตกลงมาในพื้นที่เกษตรที่ไม่มีระบบ เป็นยังไงครับน้ำ ไหลอ่าไหลท่วมพื้นที่เกษตรใช่ไหมฮะแล้วก็ไหลทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์เห็นไหมทิ้งไปข้างหลังนั้นน้ำแรงไหม อ่าที่ออกมาแรงไหมแรงนะครับอ่าแต่ถ้าเรามีระบบชลประทานอ่าเดี๋ยว
ให้ให้น้องทำบ้างไหมได้ไหมครับพี่กล้วยให้น้องลดสักอันหนึ่งอันที่มีมา
อ๋อเอา เอาเอารถที่ อ่าเท
ที่มีระบบมาให้น้องดูที่ว่าที่มีระบบอ่านะครับ
อ่าลองเทดูดิ อ่านี่ฝนยังตกอยู่นะแล้วเป็นไงน้ำก็ไหลหายไปหมด ไม่มีที่เก็บ ถูกไหมฮะ ถ้าฝนฝนหยุดเป็นไง พอปลูกได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไม่มีน้ำจะเก็บเลยแต่ถ้าเรามีระบบชลประทานล่ะ
อ่าให้น้องลองดิน้องอ่ะตัวเล็ก
อ่ะ อ่ะใครคนไหนตัวนี้อ่ะมามามาอ้อมมาทางนี้ลูกอ้อมมาทางนี้
มาใครเอามา มานะครับมาลองดูดิ
อ่า อ่ะ อ่ะ อ่ะลองรถดูอ่าฝนตกลงมา ในเขื่อน ในพื้นที่เกษตรอ่าในพื้นที่เกษตรด้วยในเขื่อนด้วยเห็นไหมเป็นไงครับ ไม่แบบผ้ามันไหลผ้ามันไหลเป็นไงครับ น้ำมีเก็บไว้ไหม อ่ามีน้ำเก็บไว้แล้วแล้วพื้นที่เกษตรอ่ะ ก็ได้น้ำเหมือนกันเพราะว่าน้ำท่วมเยอะไหม เยอะไหม ไม่เยอะเพราะอะไรมันลงจากนี่ เพราะน้ำใช่ไหมจากท่อที่เราสามารถควบคุมได้ว่าเราจะให้พื้นที่เกษตรเนี่ยมันได้น้ำมากน้อยขนาดไหนอ้าวฝนหยุดแล้วมีน้ำอยู่อีกไหม
มี
เพราะนั้นเขื่อนมีประโยชน์อะไร ช่วยอะไร ช่วยเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรเพื่อทำประปาเพื่ออุปโภคบริโภคแล้วก็ป้องกันน้ำท่วมด้วยป้องกันอุทกภัยนี่คือประโยชน์โดยคร่าวๆของเขื่อน